สวัสดีครับ พี่ๆ ป้าๆ น้าอาชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้จะพามาดูสวนผัก แห้งแล้วครับ แห้งแล้ว เสร็จแล้วก็จะพามาดูในบ่อว่ามีอะไรบ้าง ฝนตก สวนผักมีผักหลายชนิดนะครับ อันนั้นคือต้น นั่นคือ ส่วนนู้นคือสตรอเบอรี่กับแตงโม มันหาไม่ได้นะครับ พันธุ์ เดี๋ยวมานี่ก่อน มาดูนี่ก่อนสิ โอ้โห ความสะอาด
前なんか買うだかなんだかって言ったところ。うんうんうん。
อะไรบ้าง มีอะไรบ้างเนี่ย เฮ้ย มีลูกฮวกเต็มเลย สุกล้วย ไหนไหนไหน ตักดู ตักเล่นๆ นะ มีอะไรบ้าง เฮ้ย เต็มเลย ตายแล้ว ไม่มี หมูน้อย มันมีนี่ด้วย หมูน้อย อะไรอะ เฮ้ย มีฮวก มีอะไรอะ อันนี้ ลูกฮวกเนาะ อันนี้คืออะไร อันนี้น่าจะเป็นตัว อันนี้น่าจะเป็นแมงปอหรือผีเสื้อ อันนี้กบนะครับ ลูกฮวกกบ กบเขียด ว้าว มีด้วยเหรอ ปล่อย ปล่อย เดี๋ยวลองไปตัดฝั่งนู้นอีกนิดนึง มีไหม โห น่าทึ่งนะ มีแบบนี้ด้วยเหรอ นี่คืออะไร ตักมั่วๆ โอ้ ฮวกเต็มเลย โอ้ เฮ้ย นี่คืออะไร โอ้ย มีเหมือนเมืองไทยเลย มีอันนี้ มีแบบนี้ มีแบบนี้ เหมือนกันเลย นี่ นี่ไอ้แมงนั่นน่ะ นี่อีกแล้ว เจอนี่อีกแล้ว เฮ้ยอะ ไหนลองดูซิ เอาปลามาปล่อยเนาะ น่าจะดี เฮ้ย ตักยังไงก็โดนนะ แสดงว่ามีเยอะ เฮ้ย โอ้ อะไรวะ มีด้วยเหรอ เนี่ย เป็นกบ เป็นกบเป็นเขียดเนาะ เดี๋ยวมันจะร้องอบเต็มป่าเลยทีนี้ อันนี้คือน่าจะเป็นแมงป่อง หรือว่าผีเสื้อนี่ ไม่รู้เหมือนกันเนาะ ผมลืมแล้ว มาอยู่ญี่ปุ่นเพิ่งเห็นนะ <laughs> ก็เลยไม่รู้ว่ามันนี่ ทิ้ง ปล่อยไว้ ปล่อยไว้ ให้ไปตามธรรมชาติ ไม่ต้องยุ่งกับเขา อันนี้คือท่อไผ่ คือเวลาน้ำล้นนะครับ ให้มันไหลไปตามนี่ ไหลไป ไหลไป ไหลไปนี่ ไหลไปนี่ ทะลุไปลงป่าโน่น นี่ไง ไผ่ ปลายท่ออยู่ตรงนี้ อยู่ตรงดอกไม้นี่ นี่ก็กอหญ้านะครับ ข้างล่าง เห็นไหม นี่ นี่ นี่คือไผ่ที่เจาะรูเพื่อให้มันระบายลงมานะ ลงป่าไผ่นี่ครับ ลงป่าไผ่นี้นะ ไปดูสวนผักเราต่อ เดี๋ยววันนี้ว่าจะไปเก็บผักบุ้งฝรั่งที่เขาฮิตกันนะ เป็นยานะครับ เป็นยาผักบุ้งฝรั่ง เดี๋ยวก่อนนะ เอ๊ะ ここ仕事
植えた方がいいかも。
อ๋อ ตะบึงล็อกกะ
うん。
อันนี้พริก ไอ้นั่น พริกเผ็ดนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า あのさ、これ何？
これ？
スイカ。
スイカ。
そこそこ、これ。
これ？
そこそこ。そうそうそう、はい。
これイチゴ。
違う違う。スイカはこれ。うん、これこれ。これさ。スイカな。これこれ。おい。これでしょ。石に、あと、タケノコ。だから、これ感じ。
ここメロンだって。
メロン多分、食べない。นะครับ อันนั้นคือเป็น นั่นแหละ แตงโม อันนี้คือมะเขือ เสร็จแล้วก็คือมะเขือเทศ เก็บไม่ทันหรอก ก็มันขึ้นมาหมดอ่ะ อันนี้คือพริก พริกหยวก พริกใหญ่ๆ นะครับ ก็จะมีคิวริ คิวรินี่เป็นแตงญี่ปุ่นที่มันอร่อย มีรสชาติมาก อันนี้คือถั่วฝักยาวนะ เกิดขึ้นแล้ว 11 หลุม ไม่รู้รอดหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปชมติดตามตอนต่อไปนะ ว่ามันจะเป็นยังไงสวนผักเรา ขอบคุณทุกท่านนะครับ Thank you for watching. ありがとうございます。またよろしくお願いいたします。บ๊ายบาย ขอบคุณมากครับ。